สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนนะคะ จะพาเด็กๆเรียนรู้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ปลูกนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เอามือเท้าที่เอวไว้เลย ปลูกปลูกปลูกต้นไม้ รดน้ำพรวนดินด้วยกัน ต้นไม้เติบโตทุกวัน เราช่วยกันปลูกต้นไม้เอ่ย ปลูกปลูกกันวันนี้ ไม่นานจะเขียวขจี โลกเราจะสดสวยดี คุณค่ามีจากต้นไม้เอ่ย สนุกกันไหมคะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆคะอยู่ที่บ้านอย่าลืมทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงตามครูปอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปอนก็ฝากกิจกรรมดีๆไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย